ก็ใช่ครับ <laughs> ท้องร่วงครับ
เป็นไรคะ
ก็อาจจะเป็นเอ่ออาหารไม่อาหารเป็นพิษอะไรอย่างเงี้ยคือทำทำงานทำงานเยอะและทำงานต่างที่คอยต้องต้องแบบเหมือนเดินทางอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไปเจออะไรที่แบบฟลุกขึ้นมาแล้วแบบผิดก็เลยป่วยครับ ไม่ออกมาแล้วครับ ตอนนี้เขาไปทำงานที่แม่ฮ่องสอนแล้วครับ
ได้ไปเยี่ยมเขาไหมคะ ไป
ไปครับไปครับ
ไปส่งข้าวส่งน้ำเลยหรือเปล่า
อันทางโรงพยาบาลจัดให้แล้วครับ โรง <laughs> พยาบาลจัดให้แล้วครับ
เขานอนกี่คืนคะตอนนั้น
เอ่อตอนแรกนอนหนึ่งครับ แต่ว่าเหมือนหมอเขาอยากให้อยู่ คือจริง ๆ แล้วเขาป่วยครับ แต่ว่าแต่ว่าเอ่อคือที่ไปนอนโรงพยาบาลคือคือคือไปเหมือนก็อยากอยากไปนอน เพราะว่าเขาต้องไปทำงานต่างจังหวัดแล้วเหมือนเหมือน cancel งานไม่ได้มันคือให้มันหายให้ทันครับ เป็นห่วงครับ เพราะว่าเขาทำงานเยอะมากเขาทำงานเยอะมากแบบ แล้วถ้างานของเราเดี๋ยวไปญี่ปุ่น <laughs> เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปตลอดแล้วแบบเรื่องของอาหารเรื่องของแบบสภาพอากาศเรื่องของหลาย ๆ อย่างสภาพจิตใจทุกอย่างมันมันบางทีมันต้องใช้การปรับแล้วบางทีเราอยู่แล้วมันปรับไม่ค่อยทันอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเรามีส่วนช่วยยังไงบ้างแนะนำ
อืมเราก็เราก็เราก็อะไรที่เราทำได้ก็ทำครับเอ่อแต่ว่ามันก็มันก็เป็นงานของเขาครับ เราก็ไม่ได้อยู่แบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแบบเขาก็เขาก็เขาก็อยู่ได้ครับ
เรามี